สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้ผมอยู่นอกสถานที่นะครับผมมาขายมะนาวนะครับผมที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งนะครับผมในช่วงเย็นนะครับผมเป็นตลาดเย็น ในซอยใกล้ๆบ้านญาตินะครับผมนั่นก็คือแถวๆประตูน้ำพระอินทร์ซอยวัดพระชอมนะครับผม ที่เพื่อนเห็นอยู่นะครับผมด้านข้างเนี่ยเป็นคลองนะครับผมจอดรถไว้ริมคลองนะครับผมมันก็จะมีบรรยากาศริมคลองด้วย แล้วตอนนี้ฝนกำลังตกตกพรำๆนะครับผมตกไม่แรงนะครับผมก็เลยมานั่งมีเวลาว่างนะครับผมก็เลยมานั่ง คุยกับเพื่อนๆในรถนะครับผม เริ่มหัวข้อเราเลยนะครับผม เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าเกษตรกรในบางประเทศที่เขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศที่เจริญแล้วมีการทำเกษตรเนี่ยทำไมเกษตรกรของเขา ถึงมีฐานะดี ถ้าเปรียบเทียบกับเกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยนะครับผม มันยากจนและเป็นหนี้นะครับผมค่อนข้างแร้นแค้นค่อนข้างจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับผมนะเมื่อเปรียบเทียบกับเกษตรกรในประเทศที่พัฒนาแล้ว ทีนี้ผมจะยกอย่างตัว ประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างอเมริกา อิสราเอลซึ่งเราเข้าใจเลยนะผมเขาจะมีชื่อเสียงในด้านการเกษตรทั้งที่พื้นที่ของเขาส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายน้ำก็ไม่มีปลูกดินก็ไม่ดีนะครับผมเขาพัฒนาเกษตรของเขาให้ดีได้อย่างไร เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยก็คล้ายๆกันก็คือว่า อากาศเขาจะมีหน้าหนาว นะครับผมซึ่งหนาวเย็นมากเพราะปลูกพืชไม่ได้เลยแต่เกษตรกรเขาก็ได้ผลผลิตดีและก็ขายได้ราคาดีเกษตรกรเขามีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับผม เรามาหาสาเหตุกันนะครับผมทำไมมันแตกต่าง สิ่งหนึ่งซึ่งคล้ายๆกันก็คือว่า รัฐบาลจะให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับเกษตรกรในการเกื้อหนุนอย่างในอเมริกาเนี่ยนะครับผมจะให้ความช่วยเหลือในด้านเงินทุนเมล็ดพันธุ์นะครับผม ประกันราคารับซื้อในราคาที่แน่นอนนะครับผมคือพูดง่ายๆเกษตรกรไม่ขาดทุนนะครับผมเกษตรกรมีสิทธิ์ซื้อน้ำมันซื้อวัตถุดิบ ปัจจัยในการผลิตได้ในราคาถูกนะครับผม นี่คือในอเมริกานะครับผม สิ่งที่ มากมายกว่านั้นนะครับผม ความช่วยเหลือมากมายกว่านั้นเนี่ยอันนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยเราไม่ต้องไปพูดถึงแค่ยกตัวอย่างก็พออย่างในอิสราเอลเนี่ยเขาเป็นประเทศที่อะไรฮะ มีทะเลทรายน้ำจืดก็ไม่ค่อยมีนะครับผมใน อิสราเอลเนี่ย น้ำที่เขาเอามาลดต้นไม้เนี่ยเขาต้องกลั่นน้ำจืดมาจากทะเลนะครับผมเขาทำระบบชลประทานเขาก็คือว่าพอกลั่นได้น้ำจืดมาจากเอากลั่นน้ำกัน น้ำเค็มเนี่ยที่อยู่ในทะเลให้มาเป็นน้ำจืดสำหรับรดต้นไม้ได้เนี่ยเขาจะทำระบบชลประทานปล่อยไปตามท่อเลยนะครับผมคล้ายๆท่อส่งน้ำมันท่อประปาใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วก็ไปตามเลือกสวนไร่นาของคนที่ทำเกษตรนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในอิสราเอลในเกาหลีในญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่เขามีนั่นก็คือสหกรณ์การเกษตรเป็นรัฐวิสาหกิจในชุมชนนะครับผมเป็นเหมือนกับสหกรณ์อย่างที่เราเข้าใจนะครับผมถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเกษตรกรในบ้านเรามันก็มีนะครับผมในประเทศไทยก็มีแต่ความแตกต่างก็คือว่าสหกรณ์ของในอิสราเอลในญี่ปุ่นในเกาหลีเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรนะครับผมอย่างแรกเลยที่เขาต้องทำนั่นก็คือรับซื้อผลผลิต อย่างที่สองเขาคือเขามีหน้าที่จำหน่ายผลผลิตเพื่อให้ได้ราคาดีที่สุดนะครับผม สหกรณ์เป็นผู้สรรหาวัตถุดิบยาฆ่าแมลงปุ๋ยเมล็ดพันธุ์เอามาให้ กับเกษตรกรนะครับผมเกษตรกรจะปลูกอะไรอ่ะ เขาก็จะหามาให้นะครับผมซื้อในจำนวนที่เยอะมันจึงซื้อได้ในราคาถูกสำหรับปัจจัยในการผลิตนะครับผมอย่างที่สองนะครับผมนอกจากรับซื้อแล้วเนี่ยนะครับผมเขาจะมี การคัดเกรดของสินค้าผลผลิตเพราะฉะนั้นสินค้าผลผลิตออกมาต้องได้คุณภาพและก็มีโรง packing ด้วยนะครับผม packing อาจจะเป็นแพ็คใส่กล่องใส่ถาดใส่ลังโฟมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเขาทำหน้าที่ packing ด้วยนอกจากนั้นนะครับผมสินค้าที่มันเน่าเสียง่ายแล้วไม่สามารถที่จะส่งออกได้เลยเนี่ย เขาจะมีห้องเย็นด้วยนะครับผมห้องเย็นสำหรับเก็บผลผลิตเพื่อไม่ให้มันเน่ามันเสียเพราะฉะนั้น ของที่ผลผลิตที่มาจาก เกษตรกรในชุมชนเนี่ยก็จะถูกเก็บเอาไว้อย่างดีนะครับผมพอ QC เสร็จ QC ก็คือคัดสรรเกรดแล้วนะครับผมเอาลูกสวยๆลูกดีๆสมมติเป็นผลไม้นะครับผมก็ทำการ packing ถ้ายังส่งออกไม่ได้ หรือรอการส่งก็ เก็บไว้ในห้องเย็น นี่คือหน้าที่ของสหกรณ์ในต่างประเทศนะครับผมนอกจากนั้นนะครับผมเขายังมีหน้าที่ ขายสินค้าให้กับเกษตรกรอย่างเช่นใครที่จะมารับซื้ออย่างสมมุติถ้าเราปลูกข้าวนะครับผมเขาสหกรณ์นี้ก็จะติดต่อกับโรงสีสหกรณ์ก็ติดต่อกับผู้ส่งออกนะครับผมใครอยากได้ข้าว นะครับผมโรงสีจะเอาข้าวเปลือกไปสีเขาเป็นคนติดต่อขายให้นะครับผมคือชาวบ้านเอาข้าวที่ปลูกมันเนี่ยมารวมกันไว้ที่สหกรณ์ แล้วสหกรณ์ก็จะทำหน้าที่จำหน่ายนะครับผมจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับผมต่างประเทศใครจะเป็นส่งออกก็มาซื้อที่สหกรณ์การเกษตร นะครับผมมาซื้อที่สหกรณ์ ห้างสรรพสินค้าที่ไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนต้องการสินค้าก็มาติดต่อที่สหกรณ์คือเขาทำหน้าที่ขายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผมเพราะฉะนั้นจำนวนสินค้าเนี่ยเป็นอยู่ที่สหกรณ์เป็นคนกำหนดเป็นคนที่ บริหารจัดการ เพราะฉะนั้นเขาจึงขายได้ราคาดีนะครับผมเพราะเขารู้อยู่ว่าต้นทุนของคนทำเกษตรเนี่ยมีต้นทุนการผลิตที่เท่าไหร่เขาก็ขายในราคานั้นนะครับผมขายในราคาที่มันต้องได้กำไรนะครับผมเพราะฉะนั้นจึงเป็นราคาที่เป็นธรรมแล้วมันต่างจากประเทศไทยยังไงครับผมประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว เป็นเกษตรกรรายย่อยไม่ได้เกิดการรวมตัวกันเป็นสหกรณ์นะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเราขายเนี่ยเราจึงต้องขายผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับผมแต่สหกรณ์เนี่ยเป็นทำหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางของเกษตรกรที่อยู่ในชุมชนเป็นตัวแทนของเราเพราะฉะนั้น สหกรณ์เนี่ยเกิดจาก การเอาคนในชุมชนเนี่ยบริหารเพราะฉะนั้น ค่าจ้างค่าอะไรพวกนั้นมันจึงมีน้อยนะครับผมมีน้อยแล้วก็สหกรณ์ก็บริหารทำให้ชาวบ้านขายสินค้าได้ราคาดีที่สุดนี่คือข้อดีของสหกรณ์ซึ่งต่างประเทศเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลเกาหลีญี่ปุ่นหรืออเมริกาเนี่ยมีสหกรณ์ที่เข้มแข็งแต่ถามว่าประเทศไทยมีสหกรณ์ไหมสหกรณ์การเกษตรมีครับผมแต่สหกรณ์ประเทศเรานะครับผมส่วนใหญ่ไม่เข้มแข็งนะครับผมทำไมไม่เข้มแข็งเพราะว่ารัฐบาลไม่สนับสนุนให้เข้มแข็งเพราะว่าถ้าสหกรณ์เข้มแข็งคนที่จะหายไปคือใครครับผมพ่อค้าคนกลางนายทุนนะครับผมเพราะฉะนั้นผลประโยชน์พวกนี้นายทุนเสียหายนักการเมืองข้าราชการไทยนะครับผมจึงไม่ ทำให้สหกรณ์เข้มแข็งถามว่ามันมีไหมสหกรณ์มีแต่ให้มันมีอยู่แค่ชื่อนะครับผมแต่ไม่สามารถจัดการอะไรได้ส่วนใหญ่สหกรณ์ในประเทศไทยที่มีอยู่ก็จะทำหน้าที่เป็นอะไรฮะแหล่งเงินทุนอย่างเดียว ขายก็ไม่ได้นะครับผมขายให้เราก็ไม่ได้ไม่รู้จะไปไม่มีคนบริหารจัดการเรื่องนี้นะครับผมจะทำหน้าที่ packing คัดเกรดก็ไม่ได้นะครับผมคือสหกรณ์บ้านเราเนี่ย มีเหมือนมีไปอย่างนั้นแหละนะครับผมแต่ไม่เข้มแข็งนะครับผมนั่นจึงทำให้พ่อค้าคนกลางนะครับผมเราขายสินค้าเนี่ยนะครับผมไงมันก็ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเราขายข้าวกิโลละ5 บาทข้าวเปลือกกิโลละ5 บาทพ่อค้าคนกลางเอาไปส่งกิโลละ10 บาทได้กำไรส่วนต่างไปแล้ว5 บาทไอ้คนปลูกเนี่ยลงทุนด้วยอะไรด้วยได้5 บาทนะครับผมส่วนพ่อค้าคนกลางไม่ทำอะไรเลยได้5 บาทเหมือนกัน <laughs> นี่คือประเทศไทยนะครับผมเพราะฉะนั้น ระบบสหกรณ์บ้านเรามันไม่เข้มแข็งนะครับผมก็คือรัฐบาลนะครับผมนักการเมืองข้าราชการนี่แหละทำให้นายทุนเข้มแข็งแต่ทำให้ระบบเกษตรกรที่ต้องรวมตัวกันมาเป็นสหกรณ์เนี่ยมันอ่อนแอนะครับผมนโยบายแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ นักการเมืองหาเสียงไม่ว่าพรรคไหนนะครับผมจะทำให้สหกรณ์มาช่วยชาวบ้านทำให้สหกรณ์เข้มแข็งแต่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยในประเทศไทยนะครับผมนี่คือสาเหตุจริงๆนะครับผมที่ทำไมโอ้โหคนปลูกข้าวคนปลูกข้าวโพดคนปลูกยางพาราคนปลูกมันสำปะหลังคนปลูกลำไยนะครับผม คนปลูกเงาะทำไมไม่เคยร่ำรวยทำไมยากจนสินค้าเวลาออกมาแต่ละฤดูเนี่ย หน้าฤดูเงาะก็เงาะถูกลำไยก็ลำไยถูกปีนี้ยังมาทุเรียนถูกอีกเรื่องข้าวยางพารามันสำปะหลังข้าวโพดเนี่ยหรืออ้อยเนี่ยครับผม ไม่ต้องพูดถึงเลยนะผมไม่ต้องพูดถึงเลย ราคามันถูกนะครับผมเพราะว่า ประเทศไทยนะครับผมคนที่รวยที่สุดเนี่ยคือ กลุ่มทุน ซึ่ง มีลูกน้องนะครับผมมีบริวารรับใช้ของเขานี่คือนักการเมืองกับข้าราชการนะครับผมเพราะนั้นไม่มีวันที่นักการเมืองกับข้าราชการจะมารับใช้ประชาชนนะครับผมส่วนใหญ่เขารับใช้นายทุนนะครับผมนี่คือสาเหตุจริงๆเลยนะครับผมเพราะนั้นเราจะทำยังไงให้ระบบสหกรณ์เราเข้มแข็งได้ถ้าการเมืองเรายังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับผม นักการเมืองที่เราเลือกตั้งสสมาเนี่ยมาจากอะไรครับผมกลุ่มทุนกลุ่มต่างๆเลยนะครับผมที่เป็นกลุ่มทุนที่ผูกขาดในประเทศไทย ทุกๆแทบทุกคนนะครับผมอย่างที่สองเราเลือกพวกไหนมานะครับผมเลือกผู้รับเหมานะครับผม เลือกผู้รับเหมามาผู้รับเหมาก่อสร้างนู่นก่อสร้างนี่นะครับผมนักการเมืองในสภาเนี่ยผู้รับเหมาได้เกิน 50% นะครับผมอีกอย่างหนึ่งเราเลือกสสที่เราเลือกมาเป็นอะไรฮะ เป็นผู้มีอิทธิพลเป็นนักเลงนะครับผมเคยมีอิทธิพลมาก่อนก็ค่อยๆสร้างชื่อสร้างเสียงนะครับผมแล้วก็ฟอกขาวด้วยการเป็นนักการเมืองนะครับผมปากก็ว่าเป็นคนใจบุญช่วยเหลือชาวบ้านแต่เบื้องหลังในอดีตนะครับผม เป็นคนที่ผู้มีอิทธิพลมาก่อน เพราะนั้นถ้าเราเลือกนักการเมืองอย่างนี้อยู่นะครับผมเลือกนักการเมืองประเภทสายพันธุ์ประเภทนี้มาอยู่นะครับผมยังไงระบบสหกรณ์ประเทศไทยก็ไม่เข้มแข็งถ้าระบบสหกรณ์ไม่เข้มแข็งเกษตรกรไทยก็ต้องยากจนอยู่อย่างนี้นะครับผมเพราะนั้น การที่เรารู้นะครับผมข้อมูลนี้เรารู้อยู่นะครับผมเราจะไปเรียกร้องอะไรก็แล้วแต่ต่อรัฐบาลนักการเมืองหรือข้าราชการเนี่ยมันไม่ได้ผลนะครับผมมันไม่ได้ผลเพราะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะปฏิบัติได้สิ่งเราที่จะคงอยู่ได้ในฐานะที่เรายังเป็นเกษตรกรอยู่เนี่ยนะครับผมเพราะนั้นการที่จะอยู่รอดของเราเนี่ยเราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้นะครับผมเพราะฉะนั้น กุศโลบายจากในหลวงกุศโลบายจากปราชญ์ทางด้านเกษตรทั่วไปหลายๆคนนะครับผมจึงต้องบอกว่าให้เราทำเกษตรแต่พอเพียงทำเกษตรผสมผสานนะครับผมทำเกษตรปลูกพืชอย่าทำเชิงเดี่ยวให้ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยปลูกอย่างละไม่เกิน1ไร่ปลูกหลายๆชนิดในแปลงเดียวเรามีที่10ไร่ปลูกให้มันมากกว่า10ชนิดเพราะนั้นผลผลิตที่ออกมาต่อไร่เนี่ยมันออกมาไม่เยอะนะครับผมเพราะออกมาไม่เยอะเนี่ยเราไม่ต้องขายผ่านพ่อค้าคนกลางเราเอาไปขายเองในชุมชนของเรามันก็ขายหมดแล้วนะครับผม ถ้าบางครั้งราคาสินค้าที่เราทำอยู่สมมุติเราปลูกเงาะ เงาะมันถูกนะครับผมเงาะมันถูกแต่เรายังมีลำไยมีมะขามเทศมีพุทรา มีสะเดา ที่เป็นราคาแพงเพราะนั้นเราจะไม่เสี่ยงเรื่องราคาที่มันตกต่ำในพืชบางชนิดมีบางอย่างถูกบางอย่างมันก็แพงเพราะนั้นมันจะถัวเฉลี่ยนะครับผมทำให้เราสามารถขายและได้กำไรขายแล้วไม่ขาดทุนเราก็จะไม่เป็นหนี้นะครับผมเพราะนั้น เราพึ่งนักการเมืองไม่ได้ เราพึ่งข้าราชการไม่ได้นะครับผมนโยบายของรัฐเนี่ยตราบใดที่เรายังมีสสหน้าเดิมๆอยู่ เราพึ่งไม่ได้เลยสหกรณ์ไม่มีวันที่เข้มแข็งแน่สิ่งที่เราทำได้ก็คือพึ่งพาตัวเองให้ได้การพึ่งพาตัวเองได้ก็คือเกษตรพอเพียงเกษตรผสมผสานนะครับผมปลูกเองขายเองนะครับผม แล้วเราจะ มีอำนาจต่อรองในการขายผลผลิตนะครับผมไม่ใช่ทำเกษตรแบบเดิมๆนะครับผมเพราะนั้นคลิปนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเอาไปคิดนะครับผม ประเทศไทยนะครับผม ปัญหาเรารู้อยู่ปัญหามันคืออะไรแต่ปัญหามันไม่ได้ถูกแก้ เพราะว่าเราไม่มีนักการเมืองที่ดีนะครับผมเราไม่มีข้าราชการที่ดีนะครับผมวันใดที่เรามีมาตรฐานของนักการเมืองวันใดที่เรามีมาตรฐานของข้าราชการ วันนั้นเราอาจจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลในโลกนี้เพราะอะไรผมถึงบอกว่าประเทศไทยจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีอิสราเอลเนี่ยพื้นที่เพาะปลูกความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเขาน้อยกว่าเรามากเรามีแสงแดดทั้งปีมีน้ำจำนวนมากบางปีนะน้ำมันมากเกินไปด้วยบางปีมันก็แล้งนั่นเป็นเพราะว่าเราบริหารจัดการน้ำไม่ได้นะครับผมถ้าเรามีการบริหารจัดการน้ำกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าฝนเก็บในฝายเก็บในเขื่อนเก็บ มีคลองให้หลายๆเส้น ในชุมชนในหมู่บ้านในจังหวัด เราก็จะมีน้ำใช้ในฤดูแล้งถ้าเราบริหารจัดการน้ำได้ เกษตรกรทำการผลิตได้ทั้งปีแดดมีทั้งปีหน้าแล้งเราก็สูบน้ำจากแหล่งน้ำเอาเรามาเพาะปลูกเพราะนั้นเราปลูกได้ทั้งปีความอุดมสมบูรณ์นะครับผมอาหารเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดเพราะว่าหลายๆพื้นที่จะผลิตไม่ได้ในโลกเนี่ยเขาจะผลิตไม่ได้นะครับผมแต่ประเทศไทยผลิตได้เยอะที่สุดถ้าเราไม่เป็นอะไรฮะ แหล่งอาหารของโลกเนี่ยนะครับผมถ้าเรามีนักการเมืองที่ดีมีข้าราชการที่ดีบริหารจัดการดีๆมีนโยบายดีๆมาช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ย เราสามารถ เป็นมหาอำนาจของโลกในด้านอาหารได้เลยนะครับผมใครๆก็อยากมาประเทศไทยประกอบกับอาหารที่ รสชาติอาหารของเราในแต่ละชนิดเนี่ยมันมีชื่อเสียงระดับโลกอยู่แล้ว นะครับผมเราแค่มีชื่อเสียง แต่เราไม่เคยเอามันมาใช้ประโยชน์เราเอามาใช้ประโยชน์ในด้านการท่องเที่ยวนิดหน่อยเองแต่เราไม่สามารถเอาอาหารที่เรามีอยู่เนี่ยไปต่อรองกับชนชาติอื่นได้ นะครับผม ต่อไปนี่นะครับผมใครๆก็อยากจะมาซื้อถ้าเราพัฒนาได้ใครๆก็อยากมาซื้ออาหารที่เราที่ไหนขาดแคลนก็อยากมาซื้อที่เราเพราะนั้นเราตั้งราคาขายได้ ถ้าเรามีนักการเมืองที่ดีนี่นะครับผมมีข้าราชการที่ดีบริหารจัดการให้เราเป็นแหล่งอาหารเป็นมหาอำนาจทางด้านอาหาร ประเทศไทยมันก็จะเป็นมหาอำนาจ มากกว่าอเมริกาหรือมากกว่ายุโรปมากกว่าจีนมากกว่าญี่ปุ่น ที่เขาเป็นมหาอำนาจทางด้านต่างๆในด้านเศรษฐกิจนะครับผมแต่มนุษย์ทุกคนต้องกินอาหารเพราะฉะนั้น ไม่รู้ว่า อายุผมเนี่ยจะอยู่ถึงมองเห็นวันที่เราเป็นมหาอำนาจนี้หรือเปล่านะครับผมจะ ทุกๆ4 ปีเนี่ยผมก็จะรอ ว่าผมจะได้นักการเมืองที่มันเป็นมาตรฐานของคนไทยมั่งหรือเปล่านะครับผม เพราะนั้นสุดท้ายนะครับผม เราได้นายกคนใหม่ไปแล้วนะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะได้นายกคนใหม่นะครับผมหนึ่งในเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนะครับผมฝากคุณอนุทินไว้นะครับผมจะไม่บอกว่าใครดีใครไม่ดีนักการเมืองที่มาเป็นนายกแต่มาแล้วยังไงผมก็จะฝากเอาไว้เรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องตอนนี้คนไทยกำลังแย่มากสอง เอาศักดิ์ศรีคนไทยขึ้นมาในเรื่องเขมร ในเรื่องที่เรามีปัญหากับเขมรเอาศักดิ์ศรีคนไทยกลับคืนมานะครับผมเขมรเนี่ยเป็นเด็กเกเรแถว บ้านเนี่ยครับผมคนข้างบ้านเป็นคนเกเรเนี่ยแต่เราจัดการเขมรไม่ได้ นะครับผมศักดิ์ศรีคนไทยแทบไม่เหลืออยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นจัดการแค่2เรื่องนี้นะครับผมส่วนเรื่องแก้รัฐธรรมนูญมันมีอยู่ในอะไร MOA ของที่คุณตกลงกับนักการเมืองอะไรแล้วนะครับผมคุณจะแก้ดีหรือไม่ดีนะครับผม ไอ้รัฐธรรมนูญเนี่ยบางทีมันก็ ไม่ได้บอกนะครับผมว่าไอ้สิ่งที่เกษตรกรมีปัญหาอยู่มันจะแก้ได้นะครับผมเพราะนั้นรัฐธรรมนูญจะแก้หรือไม่แก้เนี่ยนะครับผมพวกคุณเป็นนักการเมืองเนี่ยคุณก็ใช้ประโยชน์จาก รัฐธรรมนูญนะครับผม เอาไปไว้เข้าข้างตัวเองเอาไว้เป็นตัวป้องกันตัวเองนะครับผมเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้ค่อยหวังนะครับผมคุณจะทำตามสัญญากันหรือเปล่านี่ไม่ใช่ผมไม่ได้สนใจนะครับผมสนใจเรื่อง ความเป็นอยู่ของคนไทย เกษตรกรไทยปีนี้นะครับผมสินค้าผลผลิตทางการเกษตรแทบทุกประเภทเนี่ยนะครับผม ตกต่ำเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าคุณอนุทินจะทำได้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าทำไม่ได้ นะครับผมแต่ยังไงก็คุณได้เป็นแล้ว นะครับผมเป็นแค่4 เดือนเองเนี่ยนะครับผม หยุดโกงหยุดกินหยุดคอร์รัปชันสัก4 เดือนทำเพื่อคนไทยสัก4 เดือนได้ไหม นะครับผมขอแค่นี้แหละนะครับผมไอ้4 เดือนที่คุณเป็นนะครับผม ทำประโยชน์ให้กับคนไทยนะครับผมเลิกโกงเลิกกินแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมรัฐมนตรีที่ตั้งมานะครับผมเอาคนมีความสามารถนะครับผม ไม่ใช่ว่า4 เดือนเนี่ยนะครับผมเอามากอบโกยเอาไว้เป็นทุนในการเลือกตั้งนะครับผมคนเขาก็จะด่าคุณไปอีกนะครับผมแล้วคุณก็จะค่อยๆสูญพันธุ์เหมือนไอ้พรรคเดิมนะครับผมที่มันเป็นรัฐบาลแล้วก็ ไม่ได้เป็นแล้วตอนนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยนะครับผมคนไทยก็จะเป็นปากเป็นเสียงช่วยคุณในการเลือกตั้ง สวัสดีครับ